วันนี้ได้ออกมาดูการเปิ้นทำเปิ้นฮ้องว่าตี้อย่างก็ป้าหลวงเปิ้นฮ้องว่าอย่างเจ้าไอเนี้ย
อันนี้เป็นการหามการหามปราสาท
อ๋อ ไอ้นี่เป็นการหามปราสาทนะเจ้าซึ่งเป็นของโบราณนะเจ้าที่อ่าเมินเมินเราจะหันเตื้อนึงนะเจ้าเนาะเปิ้นจะเอาศพวางไว้บนนี่นะเจ้าตอนนี้เหลือบ้านเด่นที่เดียวเนอะอันนี้เป็นชุมชนบ้านเด่นนะเจ้า
มันเหลือก้าบ้านเด่นที่เดียวครับ
โอ้โหคนเฒ่าเปิ้นช่วยกันหลาย อ่ะอันนี้คนเฒ่าเนาะเปิ้นช่วยกันนะเจ้าวันนี้เปิ้นมาช่วยกันนะเจ้าเพราะว่าอาการที่ว่าปัจจุบันนะเจ้าเนาะการหามปราสาทเนี่ยมันจะบ่ค่อยมีนะเจ้าอันนี้เมินเมินเราจะหามเตื้อเนื่องนะเจ้าอันนี้เปิ้นก็จะเอาปราสาทวางข้างบนนะเจ้าแล้วผู้ อันนี้คือสำเร็จแล้วนะเจ้าเปิ้นจะเอาปราสาทวางไว้ที่ไม้ที่เปิ้นแปลงไว้นะเจ้าโอ้ต้องใช้คนหามหลายคนขนาดเลย พาด ไอ้แต่นี่เปิ้นเอาไว้อย่าง
ครับบ้างของครับ
อ๋อ
อ๋อครับคือถ้าอุปกรณ์ของคนผู้เสียชีวิตนะครับ
อ๋อสามารถเอาวางตรงแตะได้เนาะโอเค
ใช่ไว้
เออ นี่เขาเรียกว่าอย่างค่ะเนี่ย
ก้องแก้ง
อ๋อเรียกว่าอย่าง
ไม้ก้องแก้ง
ก้องแก้ง
ไม้ก้องแก้งเปิ้นเอาไว้อย่างเจ้า
เออไม้ก้องแก้ง
ครับหาม
เอาไว้หามนี่เนาะสำหรับปราสาทนี่ใจตึงหมดอยู่ซาวสี่คนโอ้โห
เจ้าสี่คน
โอ้
เนี่ย
เนี่ย
สี่คนน่ะ
อ๋อ
เนี่ยเอานี่เข้ากลางนี่
อ๋อ
เข้ากลางนี้แล้วไม้การจะสอดไปนี่หนึ่งคนสองคนสามคนสี่คน
อ๋อ อ๋ออันนี้เขาจะเอาไม้การสอดอยู่ตรงนี้แหมกำเพื่อให้คนหาม
สอดไปนี่ครับแล้วหามนี่สี่คนครับ
สี่คนอ๋อโอเคฝั่งหนึ่งฝั่งละสิบสองคนต่อละหนึ่งไม้
ลาละสิบสอง ใช่
อ่ารวมกัน เออ
ไอ้
แล้วก็ร้องหาพ่อเหรอ
มันนอก
อันนี้มันเพราะว่าภูมิปัญญาชาวบ้านนะจ๊ะสมัยแต่ก่อนแล้วก็เป็นอย่างฮีตฮอยโบราณเนาะที่วันนี้ละออนรุ่นใหม่จะบ่ค่อยมีใครได้เห็นกันนะจ๊ะ
ใช่ ไอ้ ว่า อยู่นอกเส้นก็ได้แหละ
เป็นประเวณีปะเก่านะจ๊ะซึ่งวันนี้เปิ้นจะใช้วิธีการหาม หามผู้วายชนนะเจ้าไปที่สุสานประจ้า อ่ามันก็ต้องใช้คนตึงหมดภาคละสิบสองคนในการหามนะจ๊ะรวมทั้งหมดสาวสี่คน
แต่เรียกว่านั้นน่ะ
อ่าผู้ อ่ะเดี๋ยววันพุธมาติดตามกันแถมนะเจ้าว่า
เนี่ยมันสแกงเนี่ยมันหามตัวเนี่ยมันหมอ
ขบวนจะเป็นแบบไหนอ้าวเดี๋ยวเจอกันนะเจ้า
ตวงสูตรถอนลูกสตวงสูตรถอน
อ๋อ อ๋อ อ่าเขาเรียกว่าสตวงสูตรถอนนะเจ้า
อันนี้ ควักข้าวอันกำเมืองเขาว่าควักเสียงเมียง แต่ควักเจ้าตีนะที่ง่ายๆเจ้า
คนจะติ่ง
เจ้า
อันนี้นี่เมินเมินเราจะหันเปิ้นจัดนะเจ้าเนอะอันนี้นะคะ อ่าเป็นของโบราณโบราณเนาะที่วันนี้อ่า เจ้า
เจ้าอันนี้ของโบราณแต่ๆเลยเจ้า
เออ วันนี้เจอคนเฒ่าเปิ้นสารเปิ้นเรียกว่าสารอย่างเจ้า สารอะไรอย่างเปล่า อ๋อกวยตีนจ้างอ่าอันนี้เปิ้นจะมีการทำที่ภาคเหนือนะเจ้าไอ้นี้เปิ้นฮ้องอะไรอย่าง บอกอันนี้ฮ้องอย่างเจ้า อ๋อเป็นบอกน้ำหยาดนะเจ้าเปิ้นจะเอาไว้ทำในพิธีงานศพนะเจ้าของทุกงานนะเจ้า อันนี้เปิ้นก็จะมีของ อันนี้เปิ้นเอาไว้ทำอย่างก็
น้ำน้ำซุปจอย
อ๋ออันนี้ไว้ใส่น้ำต้มปล่อย
ถ้าไต
อ๋ออันนี้เปิ้นเอาไว้เป็นขันผ้าไตรนะเจ้าเปิ้นจะเอาหามนะเจ้าตอนที่เปิ้นจะเอาศพออกจากบ้านนะเจ้า อันนี้เป็นชุมชนบ้านเด่นนะเจ้าที่เปิ้นอ่าคนเฒ่าเนาะเปิ้นสานกันนะเจ้าวันนี้เราได้มีโอกาสนะเจ้าเนาะมาชุมชนบ้านเด่นนะเจ้าเปิ้นช่วยกันในงานศพนะเจ้าเนอะ อันนี้ก็เป็นหมวกแบบโบราณนะเจ้าที่จะใช้ในพิธีหามศพนะเจ้า
แลตลอดหลายหลายหมู่บ้านนะครับ ได้ช่วยกัน นะครับเป็นเวลาหลายมื้อหลายวัน
อ่าก็เดี๋ยวเราจะติดตามกันนะเจ้าเนอะอันนี้ก็จะเป็น
นะครับ สถานที่ก็สวยก็สวยก็กินก็ทานสำเร็จเรียบร้อย
อ่าที่ไว้นะเจ้า ผ้าไตรต่างๆนะเจ้าเดี๋ยวก็จะมีการแบกหามกันนะเจ้า
เพราะว่า
อันนี้ก็เป็นการเตรียมนะเจ้าอุปกรณ์นะเจ้า
พี่น้องคณะประทาได้ช่วยกันนะครับ
ในการหามศพแบบโบราณนะเจ้าเดี๋ยวติดตามกันนะเจ้าเนอะนี่ก่อนที่เปิ้นจะทำพิธีนะเจ้าหามนะเจ้าเปิ้นก็จะทำการ
ได้ให้ความร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับ ซึ่งวันนี้ทาง
โก๊กก่อนนะเจ้า อ่า อ่าอันนี้เพื่อก็จะโกกเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลนะเจ้าก่อนที่จะหามอ่าศพออกไปสุสานป่าช้านะเจ้าเนอะ ในพิธีกรรมทางศาสนานะเจ้าเป็นขั้นตอนต่อไปก็จะมีการสูดการถอนนะเจ้าปราสาทนะเจ้าออกจากอ่าบ้านจากจองนะเจ้าเพื่อนำไปสู่สุสานนะเจ้าเนอะ ขบวนการหามปราสาทนะเจ้าก็จะได้เริ่มขึ้นแล้วนะเจ้า อันนี้เป็นหม้อตอมนะเจ้าที่ตะวาเฮาพอนะเจ้าเนาะเปิ้นจะเอาใส่น้ำปล่อยนะเจ้า ไว้ที่ป่าจ้านะเจ้า
แค่หามไม่เป็นนักบอก
อันนี้ก็จะเริ่มเป็นขบวนนะเจ้าในการที่ว่าอาจจะมีการหามปราสาทนะเจ้าซึ่งเป็นขบวนแบบหามศพแบบโบราณนะเจ้าไปสุสานป่าจ้า อันนี้ก็จะเป็น ประเภทผ้าไตรนะเจ้าก็จะมีการหามนะเจ้า หามไปที่ป่าจ้านะเจ้า และอันนี้นะคะเปิ้นฮ้องว่าบอกน้ำหยาดนะเจ้า ซึ่งวันนี้เปิ้นจะเอาไปใช้ที่ป่าจ้าเหมือนกันนะเจ้า
ระวังโดนโจรนะครับ
อันนี้เป็นขบวนหามศพแบบโบราณนะเจ้า ที่วันนี้ต้องใช้คนหามประมาณยี่สิบสี่คนนะเจ้า เพื่อที่จะหามศพไปยังสุสานป่าช้านะเจ้า ซึ่งเป็นแบบเบ้าโบราณ เป็นพิธีแบบเบ้าโบราณนะเจ้าที่วันนี้ได้นำมามาให้กับอ่า เพื่อนๆ ตอนนี้ขบวนศพก็ได้เคลื่อนเข้าสู่สุสานแล้วนะเจ้า ซึ่งวันนี้ก็เป็นการหามศพแบบโบราณที่เอามาให้กับพ่อแม่พี่น้องนะเจ้าอ่าได้รับชมกัน ซึ่งเป็นประเพณีที่บ่ค่อยมีใครได้เห็นกันแล้วณปัจจุบันนี้นะเจ้าอ่าดีนะเจ้าที่บ้านเด่นเปิ้นอนุรักษ์อ่าวัฒนธรรมเดิมไว้ก็คือ หามศพนะเจ้าประเพณีหามศพนะเจ้าเข้ามาสุสานนะเจ้า วันนี้ก็หมายความว่าทุกคนนะเจ้า เสียชีวิตไปแล้วนะเจ้าสิ่งที่ดีที่สุดก็คือการสร้างคุณงามความดีเนอะ พ่อแม่พี่น้องทุกคน สุดท้ายชีวิตคนเฮาเมื่อตายไปแล้วก็บ่มีอะหยังนะเจ้า ช่วยกันสั่งสมความดีกันไว้ให้นักๆนะเจ้า